วันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวชมที่แก่งสะพือ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอพิบูลมังสาหาร ที่แก่งสะพือก็จะมีธรรมชาติที่ร่มรื่นสวยงามนะคะ นอกจากนี้เรายังมีร้านค้าสำหรับบริการนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นการจำหน่ายเสื้อผ้าของที่ระลึก รวมถึงของฝากนะคะ ที่หลากหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นอาหารแห้ง ขนมขบเคี้ยว นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเลือกชมและซื้อได้ในราคาพิเศษ สินค้าก็สะอาดปลอดภัย และมีรสชาติที่อร่อยขึ้นชื่อเลยนะคะ ถ้าท่านใดแวะมาทางอำเภอพิบูลมังสาหาร ก็แวะมาเที่ยวชมที่แก่งสะพือได้นะคะ มาจับจ่ายใช้สอย และก็ซื้อของฝากไปฝากคนที่เรารัก